เมื่อวานดูข่าวมีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งนะฮะ นะครับอันนี้เราก็อยากจะเอาข้อกฎหมายไว้นะถ้าเจ้าอาวาสไล่พระออกจากวัดแล้วไม่ไป นะครับอันนี้ก็ถือว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับมีความผิดทางอาญามีโทษจำคุก นะครับจำคุกไม่เกินนะสิบวัน นะครับหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทถึงจำทั้งปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยหกสิบแปดวรรคหนึ่ง ที่ผ่านมาศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาแล้ว ถ้าเจ้าวาดไล่พระออกจากวัดแล้วไม่ไปเนี่ย นะครับนะฎีกาที่ สามศูนย์สี่ทับสองห้าหนึ่งเจ็ด อาจารย์เดย์โพสต์ไว้แล้วที่ นะที่แอปฟ้าเราไปดูนะ เพราะนั้นถ้าเขาไล่ออกจากวัดต้องไปไม่ไปก็เอาตำรวจมาจับไป นะครับนะอันนี้คือการให้ความรู้นะนะครับแต่ไม่ได้พาดพิงไปถึงวัดไหนอะไรไงนะเพราะฉะนั้นเจ้าวาดไล่แล้วต้องไปนะครับหลวงพี่ นะครับตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหลวงพ่อเจ้าวาดไล่แล้วไม่ไป ถ้าเกิดมาไล่จะยิงเนี่ยไม่ได้นะครับ นะครับจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาไล่แล้วต้องไป ถ้าเกิดเขาเป็นการไล่โดยชอบด้วยกฎหมายส่วนเจ้าวาด ประพฤติตนไม่เหมาะสม นะจะไล่ยังไงก็มันก็มีพระระดับสูงขึ้นไปอีกก็สามารถไล่เจ้าวาดได้ปลดได้ประพฤติตนไม่เหมาะสมออกทีวีกูกูมึงมึงแล้วก็พูดจาด่าดูถูกญาติโยมไอ้พวกจิ๊บจ้อยไอ้พวกกระจอกงอกง่อย นะอ่าอาตมาไม่คบไอ้พวกกระจอกงอกง่อยญาติโยมต้องเอาระดับ วี ไอ พี บริจาคทีละหมื่นทีละแสนไอ้แบบนี้ก็ พระชั้นผู้ใหญ่เหนือเจ้าวาดก็ควรจะปลดเจ้าวาดออกจากตำแหน่ง นะครับนะเราไม่ควรเอา พระประเภทนี้มาดูถูกญาติโยมนะแล้วหรือคนที่นับถือศาสนาพุทธจริงไหมครับพี่น้องครับ เอ่อคิดว่าไงล่ะ นะผมมาจัดรายการเนี่ยไม่อยากจะนั่งพูดอยู่คนเดียว นะครับนะคิดยังไงล่ะพวกเจ้าวาดที่ดูถูกญาติโยมว่าไอ้พวกจิ๊บจ้อยกระจอกงอกง่อย มีปัญญาบริถวายทีละหมื่นไหมล่ะอะไรเงี้ยเอาไงดี นะครับช่วยแสดงความคิดเห็นนะ นะครับอ๋อต้องไล่ให้ไปหากินเอง อ๋อครับอืมเรามีเงินทรัพย์สินแต่ไม่มีญาติเราเสียชีวิตเงินและทรัพย์สินไปอยู่ที่ไหนครับตกเป็นของแผ่นดินครับมีคำพิพากษาฎีกาแล้ว นะครับทรัพย์สินของเราถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องเวลาตายก็ตกเป็นของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นใครถ้ามีทรัพย์สินเยอะแล้วไม่มีทายาทก็บอกมาทางผมนะ ยกให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะได้ไปซื้อไวน์นะครับหรือไม่ก็ยกให้กับหน่วยงานราชการหรือโรงพยาบาลอะไรก็ได้ครับได้ครับนะครับแต่ถ้าไม่มีใครรับมรดกก็บอกนะเดี๋ยวพี่เดรับให้ เพราะว่าพี่เดก็จำเป็นต้องใช้เงินซื้อไวน์กับแก้มอีก อย่างน้อยๆก็วันละสองเป๊กนะครับอืม นะครับนะก็มีถามข้อกฎหมายบ้างนะครับการเมืองบ้างเศรษฐกิจสังคมบ้างสลับกันไปเพราะว่า เอฟ ซี จานเดแม่งหลากหลาย นะครับการเมืองก็มี คนอยากรู้ข้อกฎหมายอาชญากรรมกฎหมายแพ่ง กฎหมายแพ่งก็หมายถึงการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยใครจะไปทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยอย่าไปทำเองนะครับ เนี่ยควรจะจ้างทนายทำสัญญา การเป็นหุ้นส่วนการอะไรต่างๆนะครับบางคนไปทำธุรกิจไม่ปรึกษาทนายกลัวเสียค่าทนายยอมเสียค่าทนายไป นะครับในต่างประเทศเวลาเขาจะทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ความรู้นะก็จ้างทนายเป็นที่ปรึกษาบริษัทที่ปรึกษาร้านอะไรต่างๆพอเรามีที่ปรึกษาเนี่ยนะค่าทนายค่าที่ปรึกษาก็ตกลงกับเขาจะเป็นรายปีรายเดือนอะไรก็ว่าไปแล้วเวลาทำธุรกิจเนี่ยจะลงทุนกับใครก็ให้ทนายความมาทำเป็นบันทึกการเป็นหุ้นส่วนจะได้รู้ว่าหนี้สินทรัพย์สินการบริหารการเงินการขายใครจะรับผิดชอบเลิกแล้วทำยังไง นะครับเข้าใจนะ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราต้องร่วมกับเพื่อนเนี่ยเราต้องจ้างทนายเป็นที่ปรึกษาจ้างใครก็ได้นะครับนะมาทำบันทึกข้อตกลงมันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน นะครับนะแล้วก็ครอบครัวเหมือนกันผัวเมีย นะครับผัวเมียนะครับอืม นะครับอ่านะฮะผัวเมีย นะครับผัวเมียไม่จดทะเบียนอยู่ด้วยกัน นะครับก็ควรจะทำบันทึกนะครับว่ามีหนี้สินทรัพย์สินอะไรต่างๆเลิกกันจะทำยังไงใครจะผ่อนลูกเต้าใครจะดูแลอย่าลืมนะครับ หาทนายทำบันทึกนะนะครับนะฝากไว้นะครับแล้วก็ก่อนตายทรัพย์สินเยอะก็ทำพินัยกรรมไว้ ก็ไปจ้างทนายเขียนพินัยกรรม นะครับเขียนพินัยกรรมเสร็จแล้วก็ไปไว้ที่เขตที่อำเภอนะถ้าทำอะไรทุกอย่างถูกต้องชีวิตแม่งไม่ต้องเครียด นะครับอืมก็เรียนให้พี่น้องประชาชน ทุกวัน แล้วก็พอ ญาติพี่น้องตายจัดการมรดกก็ต้องไปร้องต่อศาล นะครับบางคนบอกพอญาติพี่น้องตายก็ไปใช้บริการอัยการร้องจัดการมรดกฟรีของฟรีมันบางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำตามขั้นตอนแต่ถ้าเราไปจ้างทนายเราก็จะได้รับคำแนะนำพิเศษ ว่าควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆนะฮะ <coughs> อันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าการจัดการมรดกการแบ่งมรดกมันก็มีขั้นมีตอนอะไรของมันอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจัดการมรดกการยักยอกทรัพย์มรดกปิดบังทรัพย์มรดกอะไรต่างๆก็สอบถามได้ ในแต่ละวันนะครับนอกนั้น ที่พี่น้องประชาชนถามกันมาเยอะๆก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ดิน ที่ดินพบทห้าสบกป่าสงวนก็ไปซื้อกัน นะอะไรต่างๆแล้วจะเป็นที่ดินที่ผิดกฎหมายที่ดินของหลวงมันซื้อขายไม่ได้นะสบก ป่าสงวนไม่มีเอกสารสิทธิ์มันซื้อขายไม่ได้แต่คนก็ชอบ เอ่อ อ่าอืม นะครับอืมนะครับเข้าใจนะ อืมเนี่ยพวกเนี้ยเยอะนะเตือนภัยกันทุกวันแต่คนก็โดนหลอกนะ นะครับโดนโดนหลอกโดนโกงกันเยอะไม่เข้าใจเลย นะครับเมื่อเช้านี้ก็มีคนโดนหลอกโดนโกงโดนมิจฉาชีพหลอกนะข่าวก็ออกทุกวันแต่ทำไมคนยังโดนหลอกพี่น้องประชาชนคิดว่าอย่างไรครับ คิดว่ายังไงฮะ นะ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดช่วยอะไรไม่ได้เลยอ๋อเขาบอกพระมีศีลเยอะ นะครับแต่ช่วยอะไรไม่ได้ คนโดนหลอกโดนโกงเยอะ ทำกิจการในไทยคนไทยสร้างชาติอะไรอะไรเนี่ยนะอืมนะครับอืม นะครับเออว่ากันไปครับ พี่น้องยังโกงสมบัติกันเลยครับคดีความฟ้องร้องกันเยอะ นะใครมีเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องโกงสมบัติก็ลองลองแจ้งพี่เดมานะครับมาเล่าสู่กันฟังเป็นอุทาหรณ์ อืม นะครับส่วนการบ้านการเมืองวันนี้ก็ นะครับก็เป็นข่าวที่สำคัญก็คือใครจะเป็นนายกคนต่อไป นะครับในแวดวงการเมืองเขาก็ทำนายแล้วนายกคนต่อไปหลังจากแพทองธารเนี่ย ไม่รอดในอนาคตเขาเขาทำนายกันว่าแพทองธารไม่น่ารอด นะครับประมาณสองเดือนเนี่ยไม่น่ารอดแพทองธารเพราะนั้นคนต่อไปที่จะเป็นนายกเนี่ย นะครับนะทุกคนก็ฟันธงว่านายกคนนี้ชื่อชื่อหนู นะครับนะนายกชื่อหนูเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนายกคนต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็คืออนุทิน พรรคน้ำเงินนะครับซึ่งแนวโน้มพรรคส้มก็จะยกมือให้นะครับเพื่อมาเป็นนายกชั่วคราวแล้วก็หลังจากนั้นก็แก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ นะครับนะโดยพรรคพรรคส้มเขาไม่ร่วมรัฐบาลก็ดูกันต่อไปพอแก้รัฐธรรมนูญก็ดีนะ ก็ดูกันต่อไปพอแก้รัฐธรรมนูญก็ดีนะ การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องยาก เพราะนั้นพรรคส้มก็ต้องอาศัยความร่วมมือจาก พรรคเพื่อไทยพรรคน้ำเงิน แล้วก็พรรคน้ำเงินเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสวสีน้ำเงิน นะครับเพราะนั้นการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยได้เนี่ยต้องพึ่งอนุทินเนวิน เพราะว่าอนุทินกับสวสีน้ำเงินเนี่ย เขาสีเดียวกันเพราะนั้นเขาอาจจะพูดจากันได้เพราะนั้น เราเวลาเรามองการเมืองเราต้องดูว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญได้อย่างไร มันแก้ยาก มันต้องได้เสียงเยอะทั้งสสทั้งสวยาก นะครับเพราะนั้นมีคนเดียวที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้เนี่ย นะครับก็คืออนุทินพรรคน้ำเงินเพราะเขารู้จักกับสวน้ำเงิน เพราะฉะนั้นพรรคประชาชนก็เลยจำเป็นต้องพึ่งเขาว่าพอหลังจากถ้าแพทองธารไม่รอดไม่น่าเกินสองเดือนนะ นะผมทำนายนะผมผมทำนายเลยว่าผมเชื่อว่าไม่น่ารอด นะครับแล้วเชื่อว่าชัยเกษมก็อาจจะไม่เอาเพราะมีข่าวทำนองว่าถ้าเขาจะเป็นนายกต้อง เขาต้องมีอำนาจในการสั่งการแต่ถ้าเขาเป็นนายกหุ่นเชิดชัยเกษมบอกว่ากูไม่เอาหรอก เนี่ยดูข่าวเมื่อเช้านี้เขาไม่เอานะฮะเพราะดูแล้วแนวโน้มชัยเกษมไม่น่าเอา นะมองว่าอะไรพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีเจตนาที่จะแต่งตั้งเขาเป็นนายกเพียงแต่จะให้เขาเป็นหุ่นเชิดหรือเปล่าเขาไม่เอาเพราะฉะนั้น ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านายกคนต่อไปก็คืออนุทิน นะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมีทางเดียว ต้องเอ่อต้องเอาพรรคน้ำเงินไปคุยกับสวน้ำเงิน มีทางเดียวไม่มีทางอื่น นอกนั้นก็ต้องไปพึ่งพวกนักประท้วงก็ตรงนั้นนะต้องปูทางให้ ทหารมายึดอำนาจ ขึ้นขึ้นบนเวทีแล้วก็เอาเชิญเลยครับใครจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เชิญอันนั้นก็คือต้องยึดอำนาจแล้วก็ นะอยู่สักสิบปีแปดปีสิบปีอยู่สักแปดปีแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ประเทศก็ถอยหลังเข้าคลองเพราะฉะนั้นมีทางเดียว นะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ก็คือต้องใช้พรรคน้ำเงินและสวน้ำเงิน นะครับมีทางเดียวครับพี่น้องครับในในแง่ของการเมือง นะครับนะนะครับนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วพอแก้รัฐธรรมนูญเสร็จเป็นประชาธิปไตยมันก็ดี เพราะทุกวันนี้ก็พรรคก็โดนยุบมันทุกวัน พรรคก็โดนนายกก็โดนปลดกันอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นถ้าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ให้การยุบพรรคเป็นเรื่องยากเนี่ย การปลดการอะไรมันยากเนี่ยมันก็ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการเมือง นะครับหลายๆคนก็มองว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมากเกินไปแต่ผมบอกว่ามันก็ดีอย่างเสียอย่างนะศาลรัฐธรรมนูญนะ นะครับเพราะว่ามีไว้ก็ดีมันก็ได้นะไอ้พวกประท้วงที่จะปูทางให้ให้ทหารมายึดอำนาจมันก็ยากเพราะอะไรเพราะว่าสามารถใช้กลไกรัฐธรรมนูญสั่งปลดนายกได้มันก็ดี แต่อีกฝ่ายนึงก็มองว่าเอ้ยทำไมศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมากจังคนเก้าคนมาปลดคนที่มาได้คะแนนเสียงเป็นสิบล้าน นะครับได้อย่างไรอะไรต่างๆนะมันก็แล้วแต่มุมมองแต่ผมมองว่าดี มันทำให้พวกที่ประท้วงเนี่ย นะครับประท้วงยังไงก็ไม่ไม่เกิดประโยชน์เพราะอะไรเพราะ ศาลรัฐธรรมนูญจัดการคุณอยากจะให้ปลดใครเอาศาลปลดให้จบแล้ว แต่ถ้าเกิดศาลไม่ปลดไม่มีช่องทางในการปลดไอ้พวกนี้ก็ไปไงประท้วงไปปิดสนามบินปิดสี่แยกปิดสถานที่ราชการโอ้โหบ้านเมืองเสียหายนะพอบ้านเมืองเสียหายก็ทหารก็ไปไงอ๋อถึงเวลาแล้ว นะตอนนี้ก็รถถังก็สตาร์ทเครื่องแล้ว นะครับเตรียมแล้วครับอ่าเดินออกมาแล้วก็ยึดสถานียึดนู่นยึดนี่แป๊บเดียวก็ยึดอำนาจไป นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บไอ้การประท้วงไม่มีผลแล้ว การประท้วงก็มีผลอย่างเดียวก็คือเป็นหนึ่งเป็นข่าวสองกดดันการจราจรติดขัดก็ได้แค่นั้นนะ นะครับแล้วไม่มีทหารจะยึดอำนาจหรอก แล้วจะยิ่งยุคเพื่อไทยเนี่ยเขาเอาทหารมาแล้วเอาคุณอยากได้กระทรวงกลาโหมเอาเอาไปเอาคนของคุณมา อ่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเดี๋ยวเลิกจากเป็นสวเดี๋ยวคุณมานั่งรัฐมนตรีกลาโหม ใครจะมายึดอำนาจไม่มีแล้วครับ เพราะฉะนั้นประท้วงเท่าไหร่ก็ไม่มีใครยึดอำนาจประท้วงเท่าไหร่มันก็ไม่เกิดมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะเรามีศาลรัฐธรรมนูญช่วยได้อันนี้ข้อดี ก็คือทำให้การยึดอำนาจยาก นะครับอืม ยึดช่องพี่เดได้ไหมอ๋อไม่หรอกอ่านะพรรคเพื่อไทยเขาไม่มีไม่มีใครมาด่าพี่เดหรอกเพราะพี่เดเป็นคนน่ารัก ขนาด เค สาม ถุยยังไม่ยังไม่ยังไม่ด่าทอผมเลย เค สาม ถุยเนี่ย เอฟ ซี เสื้อแดงด่าทุกคนนะยกเว้นพี่เดเพราะอะไร เพราะว่าเขาก็ติดตามรายการพี่เดพี่เดพูดน่ารักเรื่องจริงอ่ะ นะครับ เค สาม ถุยมันยังไม่เห็นมาด่าอะไรผมเลย มันด่าคนอื่นด่าคนนั้นคนนี้อะไรก็เรื่องของเขาไป นะครับอืมวันนี้ทนายเอียงอ่านให้แล้วนะครับยุพาดีนะครับอ่านให้แล้วนะครับทนายเอียง นะครับขอบคุณมากครับนะครับเราอ่านให้นะครับใครบอกผมเอียงผมอ่านให้เลย นะครับอ่านให้เลยครับ อ่าทำไมไม่มีใครเล่นข่าวต่างด้าวซื้อบ้านซื้อที่ดินอ๋อเยอะ คุณอย่าลืมนะบ้าน ที่ขายให้กับจีนเทาเนี่ย ใครเป็นเจ้าของหมู่บ้านคุณลองเข้าไปดูเดี๋ย บ้านหรูราคาแพง ใครเป็นเจ้าของนะคนในรัฐบาลหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสำนักข่าวไหนกล้าเล่นนะ บ้านราคาแพงๆห้าสิบล้านร้อยล้านอ่ะ มาเป็นของอ่าเจ้าของพรรคการเมืองหรือเปล่าไปดูนามสกุลอะไรดิ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเล่นข่าวหรอกเนี่ยนะครับ อ่า นะครับคุณเฉินบอกเคทำคิด เคสามถุยทำคลิปด่าโหดมากแต่เขาไม่ได้ด่าพี่เดนะ นะครับนะดูเนี่ยฮะเขานะเขาก็มองว่าพี่เดเป็นคนน่ารักและผมเนี่ยพูดตรงไปตรงมานะครับนะครับเห็นนะนะครับอ่านให้นะครับ เขาด่าแกนนำ แกนนำผู้ประท้วงแก่ๆคนหนึ่งไม่กลัวโดนฟ้องหรือเขาไม่สนใจหรอก นะไอ้ไอ้แกนนำแก่ๆที่ขึ้นเวทีประท้วง คนนั้นมันก็คดีเป็นร้อยเป็นพันมันไม่ไม่สนใจ ส่วนเอ่อส่วนเคก็ไม่กลัวเขาไม่กลัวแล้วใครหรอก อ่าทุกวันนี้พรรคประชาชนอยู่ในใจนะครับเห็นต่างผมก็อ่านให้นะครับเดี๋ยวจะหาไม่ไม่อ่านนะครับรักทุกคน อ่า อืมนะครับเนี่ยนายลุ่งเช้านะซึ่งอาจจะเป็นอวตารนะแซะม็อบเพราะมีนายปานเทพกับนายสนธิหรือเปล่าอ่านให้แล้วเห็นนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องนายสนธิกับนายปานเทพ แต่ผมไม่ชอบการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทหารจะมายึดอำนาจผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่อย่าเอาพลเอกมาเป็นนายกอันเนี้ยผมเห็นต่างผมคิดว่าผมน่าจะพูดถึงเขาได้นะ นะครับเขายังพูดถึงผมได้เลย นะครับเขายังแล้วก็นายสนธิยังพูดถึงหัวหน้าเท้งได้เลยบอกไอเด็กเมื่อวานซืนนี้เขายังพูดถึงได้เลยผมว่าผมก็น่าจะวิวิพากษ์วิจารณ์ม็อบได้ ผมว่าม็อบไม่ใช่เทวดานะ นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับเราสามารถวิจารณ์ได้ จริงไหมครับ คดีกกอกศาลอุทธรณ์อ่านวันที่สิบสามสิงหาอาจารย์คิดว่าอย่างไรอันนี้ไม่ทราบ ก็แล้วแต่ศาลอุทธรณ์ท่านจะมีความเห็นยังไงก็แล้วแต่นะครับคดีอยู่ในชั้นศาลก็รอศาลตัดสินไป นะครับอ่านะครับฟ้องมาสิเดี๋ยวคนฟ้องก็แก่ตายอ๋อ เป็นนายกจบโรงแรม นะครับอ่า นะนะครับนายกแพทองธารจบด้านการโรงแรมแล้วแล้วเขาก็ทำธุรกิจโรงแรมก็เหมาะกับความรู้ความสามารถ นะครับอืม นะครับนี่เขาบอกว่าเอาสนธิเป็นนายกได้ไหมครับได้ครับผมก็อยากให้สนธิเป็นนายกนะดูซิว่า เขาจะทำได้เหมือนที่เขาพูดบนเวทีหรือเปล่าอันนี้ก็ดีนะอยากจะให้สนธิเป็นนายกนะนะครับอืมนะครับนะ นะครับอืมพี่เดหล่อค่ะอ่านด้วยนะคะอืมเห็นนะอ่านทุกคนน่ะ นะครับอาจารย์คือคนของประชาชนเห็นต่างได้นะครับอ่านให้แล้วนะครับ ใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบถ้าอยากฟังก็เข้าไม่ถ้าไม่อยากฟังก็กดออกง่ายนิดเดียวครับไม่มีอะไร นะครับผมเองก็ไปฟังนายสนธินายปานเทพ นายจตุพรอะไรผมฟังหมดแต่ผมไม่เคยเข้าไปด่าเขานะเพราะว่าผมเป็นคนมีมารยาท นะบางคนเข้ามาด่าผมผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเวลาผมไปฟังนายปานเทพนายสนธิเนี่ยผมไม่เคยด่านายสนธินายปานเทพเลยผมดูเฉยๆนะชอบไม่ชอบผมเก็บไว้ในใจ นะครับให้สนธิเป็นนายกแล้วให้จตุพรเป็นเป็นอะไรเนี่ยเป็นเป็นเป็นรองนายกโอ้โหนะดีนะพูดดีนะเนี่ย นะครับนะให้ของขวัญแล้วนะครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ฮะ นะครับเออ นะให้สนธิเป็นนายกจะได้จบเอ่อทักษิณไปไหนไปศาลก็ไปขึ้นศาล เออสบายสบายนะเราไม่ชอบใครเราเข้าไปดูเนี่ย นะส่วนจะส่วนใหญ่ผมนะผมเป็นคนมีมารยาทไม่ใช่ไปกดคอควายอะไรก็ผมไม่ทำอ่ะ ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่มีมารยาท เราไม่ชอบใครเราไม่ต้องไปให้คอควายเราไม่ต้องด่าแล้วก็แสดงความคิดเห็นแบบสุภาพจบแล้วนะ อยากให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเละแล้ว ความรู้ความสามารถความศรัทธาประชาชนไม่มีพูดหยาบๆเองจะอยู่ไปทำไม นะครับอืมอ่าหล่อแบบไม่เกรงใจใคร ม็อบพวกนี้ป่วนเมืองหรือเปล่าเห็นนะคนชอบม็อบก็มีคนไม่ชอบก็มีเพราะนั้นม็อบก็ถูกวิจารณ์ได้ม็อบยังเที่ยววิจารณ์คนอื่นใช้คำหยาบคำคายนะ นะแกนนำม็อบบางคนก็พูดมันปากทำคอนเทนต์ไปขึ้นเวทีเดี๋ยวจะบุกเขมรจะไปเอาเสียมราชคืนอะไรต่าง นะม็อบพวกนี้ก็ก้าวร้าวใช้ถ้อยคำหยาบคายพอโดนวิพากษ์วิจารณ์เข้าแบบเป็นไงทนไม่ได้ เราวิพากษ์วิจารณ์ไปด่าทอเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายรุนแรงพอคนอื่นเขาวิจารณ์เราก็ต้องทนได้มันจะไปโกรธไปอะไรเขาล่ะครับ อ่าอ่านะครับจุกรูครับเอ่อ ม็อบทำไมต้องมีคนแก่ๆก็คนหนุ่มๆเขาไม่เอาด้วยเขาเลือกส้ม นะแกนนอบแกนแกนนำอ่าแกนนำม็อบน้ำหมากยังรู้เลยครับคนทั้งประเทศส่วนใหญ่เขาเลือกส้ม เพราะฉะนั้นส้มเขาบอกว่าให้อ่าอย่าไปร่วมชุมนุมมันใครจะไปมันก็เหลือแต่พวกม็อบน้ำหมากก็แค่นั้นนะ นะครับอ่ามีโอกาสจะยุบไม่มีครับ อ่านะครับ คดีวัดแห่งหนึ่งขอความเห็นหน่อย ก็เจ้าอาวาสก็พูดจาไม่ค่อยสุภาพดูถูกชาวบ้าน นะกระจอกงอกง่อยอันนี้ไม่เหมาะสม นะส่วนพระลูกวัดแม่งก็ ผมเผิมไม่ตัดไม่โกนไม่อะไรต่างๆพูดจากูกูมึงออกสื่ออันนี้ก็ไม่เหมาะสมผมว่าพอกันนะจริงๆน่าจะปลดทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็ลูกวัดนะ นะครับอืมอ่านะครับนะครับอ่านะครับ เออนะครับเนี่ยใครๆก็บอกให้ให้สนธิเป็นนายกกันงั้นแหละนะอืมสวสีน้ำเงินจะถูกดำเนินคดีมันก็ถูกดำเนินคดีอยู่แล้ว นะแต่จะผิดหรือไม่ผิดก็ต้องรอศาลตัดสิน อาจารย์ไม่สนใจการเมืองสนใจในการวิพากษ์วิจารณ์ติดตามบ้านเมืองแต่ไม่สนใจ นะครับไม่สนใจในการลงสมัครชัดเจนนะ อ้าวมีข่าวอะไรบ้างครับรวบเจ้ามือหวยรายใหญ่เงินหมุนเวียนกว่าร้อยล้านอืมนะครับที่กาฬสินธุ์นะ นะครับเจ้ามือหวยเนี่ยรายใหญ่มันทำมานานแล้วทำจนรวยมีเงินหมุนเวียนเป็นร้อยล้านก็แสดงว่าต้องจ่ายสวย ไม่จ่ายสวยมันอยู่ไม่ได้หรอก นะครับเราคิดว่าจ่ายสวยให้ใครล่ะเราไม่รู้อ่ะพูดไปก็ฟ้องเราก็มันต้องจ่ายไงผมเคยถามตำรวจก็ถามว่า เนี่ยถามเนี่ยผู้การ นะครับเนี่ยไอ้พวกหวยเถื่อน เว็บพนันพวกนี้มันอยู่ได้ไงอ๋อไม่ต้องจ่ายเงินเป็นรายเดือนถ้ามันไม่จ่ายผิดนัดชำระหนี้มันก็เขาก็ต้องสั่งดำเนินคดีก็เหมือนกับเวลาเราจ่ายค่างวดไฟแนนซ์ถ้าไม่ชำระค่างวดก็ยึดรถเหมือนกัน นะครับ เอฟ ซี ตำรวจก็เล่าให้ฟังนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขาจ่ายให้ใครอ่ะไม่มีหลักฐานพอเราไปพูดเขาก็หมายว่าเราไปใส่ร้ายเขาก็หมายศาลมาแล้ว อ่า และไอ้พวกที่โดนจับรายใหญ่ๆเนี่ยเพราะอะไรเขาก็บอกว่าไอ้พวกนี้ก็คือหนึ่งจ่ายไม่ตรง หรือจ่ายน้อยนะครับนะแต่ถ้าจ่ายสม่ำเสมอก็เขาบอกว่าก็ไม่โดนจับไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาลือนะผมก็ไม่เชื่อหรอก นะครับเว็บพนันเยอะแยะถ้าจ่ายตรงก็ไม่โดนจับ ถ้าเว็บไหนก็ ขาดส่งชำระค่างวดก็โดนนะครับนะครับแต่ผมไม่รู้นะอย่างนั้นหรือเปล่า จะเกิดแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นก็ระวังหน่อยนะครับน่ากลัวอืมนะอืมนะครับ มีอะไรบ้างครับ เออ นะครับมีอะไรบ้างครับอืม นะครับไม่ใช่ใครๆก็เลี้ยงได้ตัวเหี้ยได้อุทอ่านะอุทยานแห่งชาติแจงไฟเขียวเพาะพันธุ์ขายเพื่อเศรษฐกิจนะครับนะ